อ้าวพลอยไม่เจอกันนานเลยนะ เก็บขวดขายเหรอ
อืม
นี่เอาป่ะ อุ๊ยแต่ว่ามันยังมีน้ำอยู่เลยอ่ะ เอางี้ละกัน โหล เมื่อกี้ฉันเจอนางพลอยนะ ไม่เจอสักนานอ่ะ ชีวิตมันตกต่ำมากเลยแหละ
โอ้ย ชีวิต
เนี่ยพอดีหมู่บ้านที่หนูเป็นเจ้าของอยู่อ่ะเขาทิ้งขวดไปเยอะมากเลยเลยเอามาให้ลุงค่ะ
ขอบคุณครับหลาน
หนูได้ข่าวว่าลูกสาวลุงอ่ะป่วยหนักใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าช่วยๆกัน
ขอบคุณมากนะครับคุณนายครับผม
อืม ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย